กลางอะไรได้เยอะมากแข็งแข็งด้านๆเนี่ยมันไม่ใช่เสน่ห์ของกันดั้มไอ้พวกเนี่ยแม่งโคตรเอาสวัสดีครับตอนนี้คุณรายการ punh24 วันนี้ผมจะมารีวิวกันดั้มสำหรับคนขี้เกียจประกอบนั่นก็คือตันตันตันทันทันทันมันก็คือ Action and Action มันก็คือวิงกันดั้มทามาชิบันได กูเอามาครบอ่ะกูไม่รู้เรียกอะไรกูเรียกให้ครบแม่งเลย มันคืองานสำเร็จครับผมพูดเลยว่าที่ต่างประเทศงานพวกนี้ได้รับความนิยมมากๆครับงานนี้มันออกแบบมาเพื่อเล่นโดยเฉพาะเลยสำหรับใครที่ขี้เกียจประกอบหรือว่ากำลังมองหาว่าเฮ้ยพวกนี้มันจะมาทดแทนกันดั้มที่เราประกอบได้อยู่หรือเปล่าวะลองดูคลิปนี้ครับแล้วจะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งโคตรเอา งั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับก่อนที่จะไปดูรีวิวนะครับผมมีกิจกรรมแจกกันดั้ม กันดั้มที่ผมจะแจกนะครับนั่นก็คือ SD กันดั้มขอเป็น SD ก่อนนะไปทีละ step แต่ผมยังไม่บอกนะว่าตัวอะไรเดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งกติกาในการแจกกันดั้มนะครับผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับรอติดตามได้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับวิงบันไดทามาชิเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าจะเล่นกันดั้มแบบไม่ประกอบตัวนี้งานนี้ จะ work ไหม ก่อนที่จะเริ่มอีกนิดนึงผมอยากถามเพื่อนๆว่า ระหว่างฉากสีขาวที่ผมเปิดแสงสีฟ้าอ่อนๆไว้กับฉากสีดำมืดเพื่อนๆว่าแบบไหนสวยกว่ากัน ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆสำหรับวิงกันดั้มตัวนี้นะครับผมพูด first impression แรกเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่ ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ดูบึกขึ้นมาอีกหน่อยนึง งานเนี้ยส่วนใหญ่ผมเห็นต่างประเทศอ่ะเขาชอบกันนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมในเอเชียบ้านเราเท่าไหร่จากที่ผมสัมผัสได้นะเพราะว่าตัวเนี้ยผมได้มาในราคาที่ไม่แรงมากๆเลยนะครับแต่เห็นต่างประเทศเขาชอบงานแบบนี้กันนะงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจากจุดขยับกันก่อนแล้วกันนะครับจุดขยับครับทั่วไปเลยหัวสามารถหมุนได้ ไม่ได้วะ <laughs> หัวได้ซ้ายขวาขึ้นลงพยักหน้านี่ก็คือปกติไม่สามารถ360องศาได้แบบสมบูรณ์แบบถ้าฝืนก็คือหลุดป๊อกแบบเมื่อกี้นะครับแขน หมุนได้ปกตินะครับเหมือนกันดั้มทั่วไปกางได้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ อันนี้ขยับได้หน่อย ไอ้ตรงแง่งเหลืองๆเนี่ยขิงอันเนี้ย ขิง <laughs> กูเรียกอันนี้เป็นขิงได้ไงคนชอบวิ่งนี่กำหมัดแล้วมั้งเนี่ยขยับได้นะฮะพับแขนได้ไหม ประมาณนี้ ข้อมือหมุนได้ปกติ เอวซ้ายขวาได้นะครับนิดหน่อยกระโปรงหน้าขยับได้ไหมปกติกันดั้มจะขยับกระโปรงหน้าได้อันนี้ได้แบบนี้แต่ไม่อยากเรียกว่าขยับเลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันสีข้าง นี่สีข้างค่อนข้างดีนะชอบฟรีอยู่แบบจัดท่าสวยอะ กระโปรงหลังต้องเป็น signature แน่นอนแข็งแข็งไปครับขยับไม่ได้ ขาหน้าเตะขึ้นสูงได้ไหม โอเคเตะสูงได้พับได้เยอะไหม พับไม่ได้เยอะมากได้แบบนิดหน่อยนะครับตรงระหว่างเท้านะฮะก็ขยับได้นิดนึงนะครับเท้าก็ขยับได้ฟรีเลย ขอย้อนกลับมานิดนึงที่บอกว่ากระโปรงหน้ามันขยับได้นิดหน่อยก็เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นจุกเสียบอย่างนี้ครับเสียบเข้าไปกับตัวจอยตรงนี้เลยเหมือนข้อต่อกันดั้มที่เป็นยางเลยแต่มันหลุดง่ายมาก นี่นะเสียบไปอย่างนี้ ชึบนี่แล้วเตะขึ้นหน้าปื๊ดอุ๊ยขาหลุดว่ะเฮ้ยขยับแรงไปขาหลุดเลย นี่เห็นนะเห็นนะนี่พอเรากางขามากๆหรือขยับขาเตะขึ้นมาหน่อยฮะไอ้ตรงกระโปรงหน้ามันจะหลุดง่ายมากๆเลยก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ไปขยับมันเท่าไหร่แต่ถ้าติดกาวผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงอาจจะได้ผลก็ได้หรือว่าอาจจะแย่เลยก็ได้นะครับยังไม่ได้ลองแล้วก็จะมีการขยับอีกจุดหนึ่งครับที่พิเศษมากๆเลยนั่นก็คือปีกของมันครับเอาปีกของมันเธอเด้อ อย่างนี้ กางได้เยอะอยู่นะแล้วก็จะให้ติดกับด้านหลังของเขานะครับ โอ้ นี่ติดแบบนี้เลยติดง่ายครับสามารถที่จะพับเข้าพับออกได้ฟรีสไตล์ถือว่าเยอะอยู่นะนี่พับได้เยอะอยู่เลยกางอะไรได้เยอะมากนี่เป็นไงเฮ้ย ยืนเนียนๆนี่เท่อยู่นะเนี่ยทีนี้มา detail กันบ้างดีกว่านะฮะ detail ของเขานะครับผมพูดเลยว่าอย่างแรกเลยคือ1มันสวย2คือมันให้ความรู้สึกเน้นเล่นโดยเฉพาะเลยเน้นมาเพื่อขยับเน้นมาเพื่อเล่นมาเพื่อให้เด็กมันขยับนู่นนั่นนี่ ถ้าเปรียบสนามรบแล้วศัตรูเป็นเด็กนะไอตัวพวกเนี้ยคือหน่วยกล้าตายที่ออกไปให้เด็กอ่ะมันเล่นอย่างแรกเลยว่ารายละเอียดตัวเนี้ยถือว่าสวยสีสด detail ดีล่องลึกโอเคอ่ะดูใกล้ๆกัน ผมว่า detail ดีเลยนะสวยเห็นนะสีสดไม่ต้องแปะสติกเกอร์สีมันให้มาเลยนะครับอย่างนี้แต่ถ้าอยากเอาไปติด decal น่าจะได้อันนี้ผมไม่ได้ลองแต่ถ้าตัดเส้นได้แน่นอนดีฮะล่อง detail สวยนะสวยมากๆเลย เรามาดูของที่ให้มากันบ้างดีกว่านะครับของที่ให้มาน้อยมากต้องพูดเลยว่าของเจ้าตัวเนี่ยแม่งคือน้อยแบบน้อยสุดๆไปเลยนี่อย่างแรกเลยโล่โอ้โหโล่ก็สวยนะดู detail รายละเอียดดีครับรายละเอียดชัดเจนมากวิธีการใช้โล่นะฮะ มันจะมีชิ้นนี้ให้นะครับถ้าชิ้นนี้หายปุ๊บคือถือโล่ไม่ได้แล้วนะชิ้นนี้นะฮะจะเอาไปเสียบอย่างนี้ชึบนี่อย่างนี้ แล้วก็ให้กันดั้มของเราเนี่ยจับด้วยมือจับแค่นี้เลยถ้าเขาปรับรูปแบบให้มันสามารถที่จะงอแบบงอได้เลยอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แต่นี้ต้องดึงเข้าดึงออกอ่ะผมใส่ให้ดูปุ๊บ ทาดา เรียบร้อยครับพอติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไปง่ายแต่ทว่า มันไม่อยู่อะสิ ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าแต่ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดช่วยบอกผมหน่อยชิ้นต่อมานะครับชื่อดึง ก็คืออาวุธหลักของเขาเลยอาวุธปืนนะฮะค่อนข้างจะเท่มาก ผมชอบสีมันนะถือว่าโอเคอยู่ ใส่ง่ายครับเหมือนกันเป็นไงฮะ พอติดปืนเข้าไปแล้วก็ถือว่าเท่นะรายละเอียดปืนนี่สวยมากเลยนะดีอะรายละเอียดดีผมชอบความที่มันเป็นแบบ เนื้อแข็งๆด้านๆอย่างเงี้ยดูหน่อยนะ มันดูเท่นะดูดินะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยทำท่ายิงให้ดูหน่อยชิง โอ้โห ว้าวโอ้โหเท่จริง เท่แบบเท่เกินอะเท่จริงอะไรจริงนี่ โอ้โอ้งอหนัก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  อ่ะ พอถึงของชิ้นสุดท้ายกันแล้วครับก็คือ ทัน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 เพื่อนๆจะเดาออกไหมนะว่ามันคืออะไร บางคนอาจจะเดาว่าดาบบางคนอาจจะเดาว่ามันคืออุปกรณ์เสริมที่มันต้องเท่มากๆแน่เลยแต่จริงๆแล้วมันคือ มือกำคู่หนึ่ง อะไรไว้เสียบก้นไว้ติดฐาน แทนที่จะให้ดาบมาสักเล่มแต่มันไม่ให้มาทำไม ทีนี้หลายคนอาจอยากรู้แล้วว่ามันสูงกว่ากันดั้ม1:144ไหมเพราะอันนี้ก็สเกล1:144นะผมขอเทียบกับพี่คุที่ผมเพิ่งลงคลิปไปแต่ว่ายอดวิวแม่งกระจอกมาก ถ่ายถูกไหมครับว่าจะสูงเท่ากันหรือว่าต่างกันดูกันใน3 2 1ชึงโอ้โห ต่างกันมากเลย โอ้ โอ้นี่คือแบบ คนละไซส์กันเลยอ่ะ ดูดิ นี่ ตบ ทุบไปที <laughs> ไว้ลื่น โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวเจ้าวิงทามาชิตัวนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ครับผมจะบอกกติกาการแจกกันดั้มสิ้นเดือน 1 ฮะ เพียงแค่กด Subscribe ช่อง punh24 นะครับ 2. แชร์คลิปไหนก็ได้ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าหมั่นไส้คลิปเนี่ยอยากแชร์จังเลย 3. ข้อสุดท้ายแล้วแคปหน้าจอโค้ดลับที่โผล่มาในวิดีโอ และแคป 3 อย่างนี้นะครับ ส่งมาให้ผมที่เพจ PunPla.G นะครับ และสิ้นเดือนผมจะมาสุ่มแจก SD กันดั้มแต่ผมยังไม่บอกด้วยนะว่าผมจะแจกตัวไหน รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนุกกับกันดั้มให้มาก